เรื่องราวของนักฆ่าฝีมือดีเจียงลี่ที่หยั่งรากลึกในเซี่ยงไฮ้โดยไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัวของเธอเป็นเวลาหลายปี เธอแต่งงานกับเซินฉีหยูซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทการค้าแห่งหนึ่ง พวกเขาทั้งสองคนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปลองดอง และความรักของพวกเขาก็เพิ่มขึ้น แต่พวกเขากลับพัวพันกับการโกหกและความลับที่ซ่อนอยู่อย่างไม่ได้ตั้งใจ เรื่องราวของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรติดตามได้ใน Warning Ahead เจียงลี่แต่งงานกับเซินชียูเป็นคู่สามีภรรยาแสนหวานที่น่ารัก โดยชียูพระเอกของเรื่องเป็นเจ้าของบริษัทการค้า และวันนี้เขามีประชุมแต่เช้าเพราะสินค้าจากนันยางมาถึงเหอเป่ยแล้ว จึงทำให้เขายุ่งเป็นพิเศษ ภรรยาสาวก็ออดอ้อนจูบเขาไปทีนึง เพื่อหวังให้เขาหยุดงานอยู่บ้านกับเธอก่อน จนเขาต้องหยอกล้อว่าไม่อายหรอ เธอตอบว่าเราแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายแล้ว หลังจากนั้นพระเอกชวนนางเอกไปนั่งกินข้าวเช้าด้วยกัน ระหว่างนั้นเธอสังเกตเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับแก๊งพยัคฆ์ทองคำและแก๊งพระจันทร์สองแก๊งใหญ่ของเซี่ยงไฮ้ที่ต่อสู้กันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองฝ่าย พระเอกเอาโจ๊กหวานที่นางเอกชอบให้เธอกิน แต่ในใจเธอแสนจะเบื่อโจ๊กหวานเต็มทีแล้ว หลังจากนั้นพระเอกชวนเธอออกไปงานกาล่าดินเนอร์ตอนเย็นด้วยกัน ถามว่าเธอจะไปไหม เธอถามว่าถ้าฉันไม่ไปคุณจะพาคนอื่นไปไหม เขาตอบว่าไม่กล้าอยู่แล้ว แล้วจะไปรับเธอภายหลังก็แล้วกัน เธอจึงบอกให้ส่งคนมารับที่ร้านขายเสื้อผ้าของคุณนายโจ นางเอก bye bye สามีทำตัวแสนหวาน แต่เมื่อเขาออกจากบ้านไปแล้ว เธอก็รีบลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารทันที ไม่กินโจ๊กหวานนั้นต่อแล้วนางเอกออกมาข้างนอกและบ่นให้เสี่ยวซีฟังว่ากินแต่โจ๊กหวานทุกวันเบื่อจะตายอยู่แล้ว เขาจึงได้ขนมปังให้เธอกินและแอบเอาปืนให้เธอด้วย เธอถามข่าวเขาว่าพ่อบุญธรรมเป็นยังไงบ้าง เขาตอบว่ายังเหมือนเดิม และเขาสั่งให้เธอระมัดระวังตัวด้วย เสี่ยวซียื่นการ์ดใบหนึ่งให้กับนางเอก หลังจากนั้นเธอก็สั่งให้ออกเดินทางนางเอกมาที่ร้านเสื้อของคุณนายโจและได้พบกับคุณนายเจ้าด้วย เธอขอบคุณนางเอกมากที่แนะนำนักออกแบบส่วนตัวให้ หลังจากนั้นนางเอกขอตัวขึ้นไปลองชุดที่ห้องชั้นบน ระหว่างที่นางเอกมองชุดก็คิดถึงคำสั่งที่ได้รับมา ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 50 ปีของรองหัวหน้าแก๊งแดง ซูเหมาหลิน มีคนดังจากทุกสาขาอาชีพมาร่วมงานนางเอกเข้าร่วมงานเลี้ยงนั้นด้วยและสวมหน้ากากตามคอนเซปต์ของงาน เธอหยิบไวน์แก้วหนึ่งและชมว่าสมกับเป็นงานเลี้ยงของคนฟุ่มเฟือยจริงๆ แม้แต่บริกรก็ยังดูดี โดยไม่รู้เลยว่าบริกรคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง ที่มางานนี้เพื่อทำภารกิจบางอย่างเช่นกัน หลังจากนั้นพระเอกถอดหน้ากากออกและไปพบกับพ่อ พระเอกบ่นที่พ่อชอบมารบกวนชีวิตเขาอยู่เสมอ พ่อบอกว่าตราบใดที่แกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ชีวิตนี้ก็อยู่ไม่สงบหรอก เพราะมีธุรกิจใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องใช้งานแก พระเอกก็บ่นว่าผมก็มีธุรกิจของตัวเองเหมือนกัน พ่อเหน็บว่าไอ้ธุรกิจเล็กๆที่แม่ของแกทิ้งไว้ให้นั่นหรอ พระเอกบอกว่าอย่างน้อยมันก็ถูกกฎหมาย พ่อประชดว่าธุรกิจที่ถูกกฎหมายมันไม่ได้ทำเงิน แกแต่งงานแล้วถ้าไม่คิดถึงตัวเองก็ควรคิดถึงเมียแก พระเอกสั่งให้พ่อห้ามแตะต้องเจียงลี่ภรรยาของเขา เพราะเธอไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรา พ่อบอกว่าได้ยินเรื่องของเธอแล้วเป็นลูกสาวคุณครูมาจากครอบครัวระดับกลางภูมิหลังใสสะอาด น่าพอใจมาก และเตือนให้พระเอกอย่ามีจุดอ่อนพระเอกบอกว่าผมไม่เหมือนคุณ พ่อบอกว่าสิ่งที่ชอบพระเอกมากที่สุดก็เพราะไม่เหมือนฉันนี่แหละ พระเอกสั่งให้พ่อสั่งให้คนอยู่ห่างจากเจียงลี่เอาไว้ พ่ออ้างว่ากำลังปกป้องผู้หญิงของพระเอกอยู่ แต่พระเอกบอกว่าจะปกป้องเอง หลังจากนั้นพ่อถามว่าพระเอกกำลังตามหาลูกสาวตระกูลโจอยู่ใช่ไหมไม่อยากรู้หรือว่าเธออยู่ที่ไหน แกคงไม่ลืมทักษะแม่นปืนที่สอนให้ใช่ไหมและสั่งให้พระเอกไปที่ชมรมศิลปะการต่อสู้และฆ่าคนคนหนึ่ง ถือซะว่าเป็นการฝึกมือ พระเอกจึงได้ต่อรองว่าจะฆ่าคนคนนี้ให้แต่ต้องแลกกับที่อยู่ของโจเฉียน พ่อก็ตอบตกลง พระเอกดูรายชื่อของคนที่พ่อสั่งให้ฆ่าคือซูเหมาลิน แต่เมื่อไปถึงที่นั่นกลับพบว่าผู้คนวิ่งกันแตกตื่น เมื่อเขาไปในห้องก็พบว่าซูเหมาลินตายแล้ว ซึ่งก็เป็นฝีมือของนางเอกนั่นเองหลังทำงานเสร็จเธอก็รีบเปลี่ยนชุดและเดินออกไป พระเอกพบต่างหูตกอยู่ข้างๆศพของซูเหมาลินหลังจากนั้นพ่อก็เข้ามาและแอบบอกพระเอกว่าจะช่วยทำความสะอาดให้เอง แต่พระเอกกลับบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่ามีคนนำหน้าเขาไปก้าวหนึ่ง จากนั้นพ่อพระเอกก็เล่นละครร้องห่มร้องไห้เสียใจกับการจากไปของซูเหมาลิน และรีบสั่งคนออกไปตามหาคนร้าย พระเอกหยิบต่างหูมาดูด้วยความสงสัย จากนั้นก็สั่งให้ลุงอูไปรับนางเอกที่ร้านเสื้อนางเอกก็รีบกลับไปที่ร้านเสื้อทันที เมื่อพระเอกไปถึงก็ถามคนในร้านว่าเห็นเจียงลี่บ้างไหม นางเอกเดินลงมาจากชั้นบนพอดี นางเอกบอกกับคุณนายเจ้าว่าคงไปเล่นไพ่นกกระจอกด้วยคืนนี้ไม่ได้แล้ว คุณนายเจ้าเห็นนางเอกหวานกับสามีขนาดนี้ก็ชมไม่ได้ว่าโชคดีจริงๆไม่เหมือนสามีของเธอที่เหมือนผีตายซากอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นนางเอกถามพระเอกว่ามาที่นี่ทำไม เขาบอกว่าเพราะคิดถึง แล้วก็ลูบผมของเธอเบาๆก่อนจะไล่ต่ำไปเรื่อยๆจับที่ต่างหูของเธอดู แอบสงสัยเพราะมันคล้ายกับอันที่ตกอยู่ข้างศพของซูเหมาลิน แต่สุดท้ายมันก็ไม่เหมือนกัน จากนั้นก็ถามเธอว่าทำไมใส่ต่างหูที่ไม่มีราคาแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นางเอกพบว่าต่างหูหายไปข้างหนึ่งจึงได้เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่แทน นางเอกบอกกับพระเอกไปว่าเห็นว่าช่วงนี้เขาทำงานหนักเธอเอาแต่ใช้จ่ายเงินจึงอยากเรียนรู้ที่จะช่วยเขาประหยัดเงินบ้างพระเอกแซวว่าทำไมคิดว่าผมจะเลี้ยงดูภรรยาไม่ได้ ผมไม่ได้ต้องการให้คุณช่วยประหยัดเงินซะหน่อย เธอเลยแซวว่าพูดแบบนี้ต้องการมีผู้หญิงอีกคนหรือไง หลังจากนั้นพระเอกชมว่าวันนี้นางเอกสวยจังและจุ๊บไปทีนึงก่อนจะชวนกันกลับบ้าน วันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นแล้วพระเอกถามว่าหลับสบายดีไหม และบ่นว่าอีกไม่นานก็จะถึงวันเกิดแม่ยายแล้วจะให้ของขวัญอะไรดี นางเอกดันจำไม่ได้ว่าบอกวันเกิดแม่ไปวันไหนเพราะโกหกไว้มากจนจำไม่ได้แล้ว นั่นเพราะพ่อแม่ที่พระเอกรับรู้คือคนที่เธอจ้างมาเท่านั้น และเธอสั่งให้พวกเขาเล่นละครในแนบเนียนเพื่อไม่ให้พระเอกสงสัย นางเอกจึงลืมไปแล้วว่าวันไหนและก็แกล้งถามพระเอกว่าพรุ่งนี้คุณว่างไหม พระเอกถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เธอเดาว่างั้นคงไม่ใช่พรุ่งนี้ แล้วก็ถามต่อว่าวันมะรืนล่ะ เขาบอกว่าวันนั้นจะไปฉลองวันเกิดแม่ของคุณไง นางเอกจึงรู้ว่าเป็นวันมะรืน พระเอกถามว่ามีอะไรหรือเปล่านางเอกเลยบอกไปว่าคุณนายเจ้าได้แนะนำให้รู้จักแพทย์แผนจีนโบราณเขามีความสามารถมาก และเชี่ยวชาญเรื่องความอ่อนแอทางร่างกาย พระเอกแซวว่านี่เห็นว่าผมเป็นคนอ่อนแอทางร่างกายหรอ คิดว่าผมอ่อนแอตรงไหนกัน นางเอกบอกว่าจะไปรู้ได้ยังไง พระเอกเลยชวนกลับขึ้นห้องกันเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็อุ้มเมียรักกลับขึ้นห้องไปอีก งานการไม่ต้องทำกันแล้ว เมื่อถึงวันมะรืนนางเอกกับพระเอกไปฉลองวันเกิดให้แม่นางเอกด้วยกัน และดื่มอวยพรให้แม่ด้วย พระเอกบอกว่าโชคดีมากที่ได้แต่งงานกับนางเอก นางเอกแกล้งบอกว่าพ่อมีอายุมากแล้วและมีโรคประจำตัวด้วยไม่ควรดื่มเยอะ ซึ่งนางเอกกลัวว่าหากเมาแล้วแผนจะแตก แม่ปลอมๆนางเอกก็แอบเกรงจนทำน้ำหกใส่ชุด นางเอกจึงได้ขอตัวพาแม่ไปเปลี่ยนชุดใหม่ บอกให้พระเอกกินข้าวกับพ่อไปก่อน หลังจากนั้นนางเอกแอบถามข่าวๆเกี่ยวกับพ่อบุญธรรม แม่ปลอมๆเอารูปถ่ายของเฉินเซิงอี้ให้ดู พร้อมกับเล่าว่าข้างกายเขามักจะรายล้อมไปด้วยคนมากมาย เป็นเรื่องยากที่จะลงมือ แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขามักพาคนไปน้อย คือโรงแรมเต๋อชาง มีข่าวลือว่าเขามีลูกชายนอกสมรส ที่มาจากความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่ร่ำรวยในช่วงปีแรกๆ พอลูกคู่นี้เจอกันบ่อยที่โรงแรมนั้น เนกถามว่าเมื่อไหร่เขาจะปรากฏตัวที่นั่นอีก แม่ปลอมๆบอกว่าบ่ายวันนี้ คราวนี้คนที่นางเอกต้องเก็บคือพ่อของพระเอกเอาละเว้ย นางเอกเอากล่องใส่ติ่มซำกลับบ้านไปด้วย พระเอกรู้สึกว่าทำไมติ่มซำค่อนข้างหนัก ซึ่งในกล่องนั้นแม่ปลอมๆแอบใส่ปืนเอาไว้ นางเอกจึงได้อ้างว่าเพราะแม่เป็นห่วงว่าเธอจะกินไม่พอ จึงยังปฏิบัติกับเธอเหมือนเด็กๆ แล้วก็ชวนพระเอกกลับบ้านกัน แต่ระหว่างทางนางเอกวางแผนให้พระเอกไปพบหมอจีนโบราณ อ้างว่าเขาเก่งมากๆ เพื่อที่เธอจะได้มีเวลาแอบไปทำงาน พระเอกก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ แต่ไม่อยากขัดใจนางเอก สุดท้ายก็ยอมให้หมอฝังเข็มตามที่นางเอกบอกว่าดี แล้วก็แซวว่าต่อไปจะไม่ให้เป็นเพื่อนกับคุณนายเจ้าคนนั้นแล้ว จะหาเพื่อนให้เอง หลังจากนั้นพระเอกถามหมอว่าอีกนานแค่ไหน หมอบอกให้นางเอกออกไปเดินเล่นรอบๆก่อน และห้ามไม่ให้พระเอกขยับตัวด้วย นางเอกหยิบกล่องติ่มซำเดินออกไป พระเอกถามว่าจะไปไหน เธออ้างว่าจะไปรับชุดที่สั่งตัดเอาไว้เมื่อวันก่อน พระเอกบอกว่าให้ลุงอูไปรับให้ก็ได้ และอยากให้นางเอกอยู่กับเขาที่นี่ด้วย เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เห็นหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอหัวเราะและบอกว่าแค่ฝังเข็มไม่ตายหรอก หมอบอกว่าพระเอกดูดีมาก ถามว่านางเอกกังวลเกี่ยวกับไตของเขาหรือเปล่านางเอกก็หัวเราะ หมอบอกให้วางใจได้ ไตของพระเอกดีไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอน นางเอกอ้างกับพระเอกว่าเสื้อผ้าผู้หญิงมีปัญหามากมาย ลุงอู่ไม่รู้เรื่อง ถ้าเธอไปเองถ้ามันไม่เหมาะสมก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ พระเอกเตือนให้ข้ามถนนอย่างระวังตัวด้วย แล้วก็สงสัยว่าจะเอาขนมไปด้วยทำไม นางเอกอ้างว่าจะเอาไปให้คนที่นั่นลองชิมซะหน่อย ต่อมาลุงอู่เข้ามาบอกพระเอกว่าพ่อสั่งให้ไปพบที่โรงแรมเต๋อชางพระเอกบอกว่ารู้แล้ว ลุงอูบอกว่าเจ้าเมืองกำลังจับตาดูพ่อพระเอกอยู่และขอให้พระเอกเลิกอาฆาตพยาบาทกับพ่อได้แล้วยังไงก็เป็นพ่อลูกกัน พระเอกบอกให้ลุงอูรออยู่ที่นี่เมื่อนางเอกกลับมาแล้วให้บอกเธอว่าเขาติดธุระเร่งด่วนจึงต้องกลับไปที่ออฟฟิศก่อน และไปส่งเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วย เมื่อพระเอกมาพบพ่อก็ถามว่ามีเรื่องอะไรก็รีบพูดมา พ่อบ่นว่าครั้งหนึ่งยุ่งกับงานมากจนละเลยพระเอกกับแม่ของเขาไป ตอนเด็กๆแกมักจะบ่นเรื่องนี้และพ่อก็ไม่ค่อยได้กินข้าวกับแกเลย พระเอกประชดว่าถ้าคุณพูดแบบนี้เมื่อ10 ปีก่อนผมคงรู้สึกดีมากแต่มาทำตอนนี้รู้ไหมคุณทำให้ผมเสียเวลามาก พอเราว่าพบพี่เลี้ยงเด็กคนหนึ่งที่เคยดูแลเฉียนเฉียน บางทีเธออาจจะรู้ว่าเฉียนเฉียนอยู่ที่ไหน พระเอกถามถึงพี่เลี้ยงคนนั้น พ่อบอกว่าอยู่ในชนบทของฉงชิงส่งคนไปรับแล้ว พระเอกถามว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับลุงโจและชิวจินหู พ่อก็ไม่ยอมบอกอะไรจนพระเอกโกรธและบ่นเรื่องที่พ่อให้รับช่วงต่อเข้าดูแลแก๊งพระจันทร์ พระเอกถามว่าทำไมคิดว่าผมจะทำงานให้คุณ คิดหรือว่าผมจะตายเพื่อคุณได้ พ่อคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะบอกพระเอกจึงได้เปลี่ยนเรื่องคุย และถามว่าใช้เวลาหลายปีตามหาโจเฉียนอย่างหนักถ้าเมียแกรู้เข้าไม่หึงหรอ พระเอกบอกว่าเจียงลี่เป็นคนใจดีและใจกว้างเธอจะไม่อิจฉาเรื่องพวกนี้หรอก อีกอย่างกับโจเฉียนก็แค่มิตรภาพในวัยเด็กแค่อยากให้แน่ใจว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ นางเอกแอบมาดูเฉิงเซิงอีและคิดว่าจะแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ถึงเวลาที่เขาต้องชดใช้แล้ว พระเอกรู้ตัวว่ามีคนซุ่มยิงจึงได้โน้มตัวพ่อให้หลบและยิงตอบโต้ออกไป แต่นางเอกก็หนีไปซะก่อน พระเอกถามพ่อว่าไปสร้างศัตรูอะไรอีก พ่อบอกว่าศัตรูมีมากเท่าข้าวที่กินนั่นแหละ แต่จิตสำนึกของแกก็ยังปกป้องพ่อพ่อมีความสุขมาก พ่อคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้หญิงเพราะดูจากรูปพรรณสันฐานแล้ว พระเอกถามว่ารู้หรือว่าใคร พ่อบอกว่าบ่อยครั้งที่หญิงสาวสวยเข้าหาคนรู้จักของเขาเพื่อสอดแนมอันนี้ก็คงเหมือนกัน นางเอกถูกกระสุนเฉี่ยวที่แขนได้รับบาดเจ็บและได้เสี่ยวซีทำแผลให้ และเตือนให้เธอควรระวังกว่านี้เพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของเธอ นางเอกบอกว่าต้องรีบกลับบ้านเพราะพระเอกรออยู่ เสี่ยวซีรั้งนางเอกเอาไว้และไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจะต้องปิดบังตัวตนและไปอยู่กับพระเอกด้วย ถ้าเขารู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของแก๊งพยัคฆ์ทองคำเขาจะดูถูกเธอและแค่ฆ่าเขาก็จบแล้ว นางเอกบอกว่าเสี่ยวซีไม่เข้าใจ เธอใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อปิดบังเรื่องนี้ เพื่อว่าหลังจากได้แก้แค้นให้กับการตายของพ่อแล้วจะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆเป็นภรรยาของพระเอก เมื่อนางเอกกลับมาที่โรงหมอลุงอูบอกว่าพระเอกกลับไปทำงานเร่งด่วนที่ออฟฟิศและจะไปส่งนางเอกกลับบ้านเอง แต่เธอขอเดินกลับคนเดียวเพราะยังไม่อยากรีบกลับบ้าน นางเอกเดินคิดอะไรไปเรื่อยๆในขณะที่พระเอกก็เริ่มสงสัยในตัวเมียรักเขาแล้ว ทั้งต่างหูที่เขาพบและข้ออ้างต่างๆนานาที่เธอขอตัวออกไปร้านเสื้อผ้า เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านพระเอกบ่นว่าทำไมกลับมาช้าจัง นางเอกเข้าไปกอดเขาและบอกว่าไม่มีความสุขเมื่อไม่เห็นคุณแต่ตอนนี้เห็นแล้วก็รู้สึกดีขึ้น พระเอกจึงได้บอกว่าเป็นความผิดผมเองครั้งหน้าจะรอคุณ พระเอกเห็นมือนางเอกได้รับบาดเจ็บก็ยิ่งสงสัยว่าเธอคือคนที่ลอบยิงพ่อของเขา จากนั้นก็ถามเธอว่าเจ็บตัวได้ยังไง นางเอกโกหกว่าชุดที่ลองยาวเกินไปเลยทำให้พลาดหกล้ม พระเอกเตือนให้ระวังกว่านี้และเข้าไปจูบหน้าผาก บอกให้เธอไปพักผ่อนก่อนเพราะเขามีงานต้องจัดการ วันต่อมานางเอกก็แปลกใจไม่เห็นพระเอกรออยู่กินข้าวด้วย จึงได้ถามแม่บ้านว่ารู้ไหมว่าพระเอกกำลังซ่อนอะไรบางอย่างจากเธอหรือเปล่า แม่บ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนบ่ายจนถึงเช้าวันนี้เขานั่งอยู่บนโซฟาไม่ขยับไปไหนมีสีหน้าน่ากลัว คิดว่าพวกคุณทะเลาะกันซะอีกและเหมือนเขาถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือด้วยเหมือนเครื่องประดับผู้หญิงสักอย่าง เน่คิดว่าเมื่อวานพระเอกอาจไม่ได้ไปที่ออฟฟิศ แต่เขาหนีเธอไปพบผู้หญิงสักคนและมีเรื่องทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มาระบายลงกับเธอ หลังจากนั้นนางเอกก็ไปหาว่าพระเอกซ่อนอะไรเอาไว้จนไปพบกับไฟฉายอันเล็กๆอันหนึ่ง ซึ่งนางเอกจำได้ว่าให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ตอนเด็กๆนางเอกค้นดูรูปสมัยเด็กของพระเอกจนพบว่าเขาคือลูกนกสมรสของเฉินเซิงอี และยังพบปืนและต่างหูที่เธอทำตกเอาไว้ในลิ้นชักของเขาด้วย นางเอกรู้แล้วว่าที่แท้เมื่อวานพระเอกไม่ได้กลับออฟฟิศแต่ไปหาพ่อของเขา และคนที่ยิงใส่เธอก็คือเขานั่นเอง ต่อมาลุงอูเอาของขวัญครบรอบแต่งงานที่พระเอกสั่งทำให้นางเอกตั้งแต่3 เดือนก่อนมาให้ พระเอกถามถึงนางเอกจนรู้ว่าเธอกลับบ้านครอบครัวและสั่งไม่ให้ใครตามเธอไปด้วย พระเอกคิดว่าหรือเธอกำลังจะหนี ลุงอูเตือนให้พระเอกระวังตัวเพราะแก๊งพยัคฆ์ทองคำกำลังจับตาดูอยู่ และพ่อของพระเอกก็กำชับมาเหมือนกัน ลุงอูถามว่าจะให้รายงานเรื่องของนางเอกกับพ่อพระเอกไหมพระเอกบอกว่าไม่ต้องจะจัดการแก้ไขด้วยตัวเอง ลุงอูเตือนว่านางเอกเป็นลูกสาวบุญธรรมของชิวจินหู แก๊งพยัคฆ์ทองคำเป็นศัตรูกับแก๊งพระจันทร์ของเราน้ำกับไฟเข้ากันไม่ได้ ความเมตตาต่อศัตรูจะทำร้ายตัวเอง พระเอกบอกว่าดูแล้วและบอกให้ลุงอูออกไปก่อน ต่อมานางเอกบอกเรื่องที่พระเอกเป็นลูกของเฉิงเซิงอี้ให้เสี่ยวซีรู้ ซึ่งเมื่อ15 ปีก่อนพ่อพระเอกทรยศพ่อของนางเอก เพื่อที่จะขึ้นตำแหน่งเป็นหัวหน้าแก๊งและฆ่าพ่อแม่ของเธอ แต่เธอดันมาแต่งงานกับลูกชายของเขา หลังจากนั้นนางเอกก็ขอปืนจากเสี่ยวซีมาเก็บเอาไว้และซ่อนไว้ที่ตัวก่อนจะกลับไปหาพระเอก เมื่อพระเอกกลับบ้านมาก็ถามนางเอกว่ามีอะไรหรือเปล่าถึงได้จัดอาหารเย็นชุดใหญ่แบบนี้ นางเอกบอกว่าสงสัยว่าคุณจะมีผู้หญิงข้างนอกป้าจางจึงสอนวิธีเอาชนะใจคุณให้ฉัน พระเอกก็งงๆที่นางเอกคิดแบบนี้ เธอบอกว่าถ้ามีผู้หญิงคนอื่นก็ดี ฉันจะได้ทะเลาะกับคุณเพราะเรายังไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน การทะเลาะวิวาทเสริมสร้างความสัมพันธ์ดีออก ฉันร้องไห้คุณก็จะดุฉันแล้วฉันก็จะบังคับให้คุณตอบว่าคุณรักเขาหรือรักฉันมากกว่า พระเอกบอกว่าผมรักคุณ และถามกลับไปว่าคุณรักผมบ้างไหม นางเอกประชดว่ารักหรอแต่พื้นฐานของความรักคือความซื่อสัตย์ต่อกัน คุณซื่อสัตย์กับการแต่งงานได้แต่ไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์ต่อความรัก บางครั้งก็ตายเพื่อกันและกันนั่นคือความรัก พระเอกถามว่าต้องการให้ผมตายเพื่อคุณหรอ เนกบอกว่าในไวน์มีพิษจะลองไหม พระเอกหยิบขึ้นมาจะดื่มโดยไม่กลัว แต่นางเอกก็ใช้ช้อนส้อมขว้างออกไปจนทำให้แก้วไวน์ของพระเอกหล่น จากนั้นทั้งคู่ก็ชักปืนออกมาประจันหน้ากัน เนกถามว่ากล้าดื่มจริงหรอ พระเอกบอกว่าอะไรที่ภรรยาผมพูดผมไม่กล้าฝ่าฝืนอยู่แล้ว ถ้าคุณยังถือว่าผมเป็นสามีคุณอยู่ เนกบอกว่าไม่ต้องการแล้วและยิงรัวไปที่รูปภาพ พระเอกก็ยิงรัวไปที่แก้วไวน์ที่อยู่บนโต๊ะ ในขณะที่เนกบอกว่าไม่ชอบพ่อของพระเอก ไม่ชอบที่เขาโกหก เขาก็บอกว่าไม่ชอบที่เธอใส่รองเท้าส้นสูงใส่ชุดสีดำ พระเอกถามว่าโกหกใช่ไหมที่บอกว่าประมูลรูปนั้นมาให้เขา เธอถามว่าเชื่อด้วยหรอ ฉันยังเคยบอกว่าจะช่วยคุณประหยัดเงินด้วย พระเอกบ่นว่าถ้ายังออกไปเล่นไพ่ทุกวันก็ไม่ต้องมาบอกว่าช่วยประหยัดเงินดอก ไปเล่นเคยชนะบ้างหรือเปล่า เนกถามว่าถ้าฉันแพ้คุณพอใจมากใช่ไหม พระเอกจึงได้ถามต่อว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าหาผมก็เพื่อแก้แค้นให้พ่อของคุณใช่ไหม คุณรู้อย่างชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อกับผมมาก่อนแต่ก็ยังเลือกแต่งงานกับผม เนกถามว่าคิดแบบนั้นหรอ พระเอกถามว่าถ้าไม่ใช่แล้วอะไร เนกจึงได้ยอมรับไปว่าพระเอกพูดถูก แต่ไม่เพียงแต่จะฆ่าพ่อของเขาตอนนี้ยังจะฆ่าเขาด้วย ที่บอกว่ารักไม่มีสักคำที่จริงฉันไม่มีความรู้สึกกับคุณเลย พระเอกบอกให้นางเอกหุบปากและยิงโต๊ะด้วยความโกรธ นางเอกก็รีบหลบและถามว่านี่เอาจริงแล้วใช่ไหม พระเอกถามว่าชิวจินอยู่ให้ผลประโยชน์อะไรกับเธอถึงได้ทำงานเพื่อเขาขนาดนี้เต็มใจที่จะเป็นสายลับและทรยศผม ยอมเสี่ยงอันตรายและฆ่าคนไม่อยากเป็นคุณนายเซินแล้วหรอ นายเอกก็ยิงสวนกลับไปบ้างพระเอกก็รีบหลบและบอกให้เขาหุบปากได้แล้ว เพราะไม่มีใครรู้จักการถูกทรยศดีกว่าฉัน คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดถึงการทรยศกับฉันด้วยซ้ำ อย่าทำราวกับว่าคุณรักฉันสุดหัวใจ ทำตัวสุภาพอ่อนโยนไม่มีแรงแม้แต่จะจับปากกาแต่ลับหลังเป็นนักแม่นปืนและโหดเหี้ยม พระเอกบอกว่าถ้าผมแม่นปืนคุณเป็นศพไปแล้วก็จริงนะ นายเอกเลยท้ายออกมายิงเธอใหม่ และบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันคุณก็ชอบโมเนตมากกว่าฉัน พระเอกบอกว่าพูดไร้สาระผมชอบโมเนตเพราะคุณแต่ความจริงแล้วผมชอบแวนโก๊ะต่างหาก นายเอกหัวเราะและบอกว่าแวนโก๊ะที่อยู่ในห้องนอนของคุณเป็นของปลอมเหมือนกัน พระเอกบอกว่ารู้แล้วแต่ไม่อยากบอกคุณเพราะกลัวคุณจะเสียใจ จากนั้นก็ถามว่ามีอะไรเกี่ยวกับคุณอีกบ้างที่ผมยังไม่รู้ นายเอกบอกว่าฉันไม่ชอบถุงน่องไม่ชอบรองเท้าส้นสูง และไม่ชอบท่าทางที่คุณ make love ด้วย พระเอกบอกว่ามากเกินไปแล้วโดยเฉพาะประโยคสุดท้ายขอให้เธอกลับคำพูดเดี๋ยวนี้ พระเอกเลยถามว่าใครกันที่ไล่ตามผมก่อนแต่งงานบอกว่าผมหล่อและน่ารัก เนกก็เถียงว่าคุณไล่ตามฉันก่อน ทั้งคู่เถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใคร พอจะยิงปืนก็หมดกระสุนด้วยกันทั้งคู่ แหมถ้ามีกระสุนเนี่ยตายสนิทเลยนะ ทั้งคู่โยนปืนทิ้งไปและจะดวลหมัดกัน แต่นางเอกก็พลาดท่าทำให้พระเอกจับนอนลงพื้นซะอย่างง่ายๆ พระเอกถามว่ามีมโนธรรมกับผมบ้างไหม นางเอกก็เลยพลิกตัวจับพระเอกลงนอนบนพื้นบ้าง แล้วก็ทับลงตรงกล่องแหวนที่พระเอกเตรียมมา เธอจึงรีบค้นดูและพบแหวนเพชรเม็ดใหญ่ เธอถามว่ากี่กะรัตเขาตอบว่ามันไม่ใช่ของคุณ นางเอกก็สั่งให้รีบลุกขึ้นและจะหาแหวน แต่เกือบชนเข้ากับขอบโต๊ะ โชคดีที่พระเอกเอามือกันเอาไว้ไม่ให้เธอเจ็บ เธอก็เป็นห่วงและถามว่าไม่เป็นไรใช่ไหม พระเอกก็ยิ้มดีใจที่นางเอกเป็นห่วง เธอเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วไม่ชอบเพลงต่างประเทศ โชแปงหรือบีโธเฟนอะไรพวกนี้ เพราะฟังไม่เข้าใจ พระเอกบอกว่าไม่ชอบไปใส่ชุดนอนลูกไม้ เธอบอกว่าไม่ชอบเหมือนกัน แต่เอาไว้ล่อใจให้คุณขึ้นเตียงด้วย จริงๆแล้วก็ไม่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ทำเป็นแกล้งดูก่อนหน้านี้ เพราะพ่อบุญธรรมมักจะทิ้งข้อความลับเอาไว้ พระเอกบอกว่ารู้ว่าคุณฆ่าซูเหมาลิน วันนั้นเห็นคุณใส่ชุดสีดำในคลับ นางเอกเดาว่าพระเอกคือบริกรที่เธอคิดว่าหล่อคนนั้น พระเอกเลยบ่นใส่นางเอกว่าแต่งงานแล้วยังไปแซวบริกรแบบนั้นได้ยังไง นางเอกก็เปลี่ยนเรื่องคุยแกล้งไปถามหาแหวนเพชรแทน พระเอกถามว่าพยายามปกปิดความรู้สึกผิดของตัวเองอยู่หรือไง นางเอกจึงได้ย้อนว่ากำลังหึงตัวเองอยู่หรอ หลังจากนั้นพระเอกหยิบแหวนขึ้นมาและถามว่ายังอยากสู้อีกไหม นางเอกเอาแหวนมาใส่และตอบว่าไม่แล้ว และเข้าไปกอดพระเอกเอาไว้พร้อมกับจูบเขาด้วย เธอบอกความลับอย่างหนึ่งให้เขารู้ว่าเธอเติบโตที่ฉงชิง จากนั้นก็บังคับให้เขามาที่หนึ่งกับเธอ พระเอกถามว่าคิดจะใช้ผมเป็นเหยื่อล่อหรอ เธอบอกว่าในเมื่อรู้แล้วก็ให้ความร่วมมือซะดีๆ พระเอกถามว่าทำไมต้องอยากฆ่าพ่อผมด้วย นางเอกบอกว่าเพื่อเงิน พระเอกถามว่ามีคำตอบที่ดีกว่านี้ไหม นางเอกจึงได้บอกว่าเพราะไม่มีความสุขกับการแต่งงานของตัวเอง จึงอยากฆ่าพ่อสามีเพื่ออิสรภาพ พระเอกแซวว่าบอกว่าเพื่อเงินน่าเชื่อถือกว่านะ แต่ยังไงก็จะไม่ปล่อยให้คุณฆ่าเขาหรอก จากนั้นก็ขโมยจูบนางเอกก่อนจะกระโดดลงจากรถหนีไป ต่อมาพระเอกมาเจอพี่เลี้ยงที่มาจากฉงชิงที่เคยเลี้ยงโจเฉียน และหยิบรูปถ่ายของนางเอกให้ดูถามว่ารู้จักไหม พี่เลี้ยงบอกว่าคือเฉียนเฉียน พระเอกเดาถูกว่านางเอกคือเฉียนเฉียน จากนั้นก็แนะนำตัวกับพี่เลี้ยงว่าเป็นสามีของเฉียนเฉียน บอกให้ไม่ต้องเป็นห่วงเธอ แค่อยากรู้เรื่องของเธอ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอได้รับความเจ็บปวดจากเรื่องราวในอดีตของเธอเท่านั้น พี่เลี้ยงเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 15 ปีก่อนพาคุณหนูไปเดินเล่น กลับมาก็ได้ยินว่าหัวหน้าเฉิงและหัวหน้าใหญ่ทะเลาะกัน ในคืนนั้นหัวหน้าชิวติดอยู่ที่ท่าเรือจินซาไม่รู้จริงๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น หัวหน้าชิววิ่งกลับมาพร้อมกับคุณหนูที่หมดสติอยู่ในอ้อมแขนของเขา และบอกว่าหัวหน้าใหญ่ถูกหัวหน้าเฉิงฆ่าตายแล้ว เขาไม่สามารถปกป้องหัวหน้าใหญ่ได้ ให้รีบพาคุณหนูไปฉงชิงเพื่อซ่อนตัว หลังจากนั้นพระเอกกลับมาหาพ่อ พ่อถามว่าสีหน้าไม่ค่อยดีมีปัญหาอะไรหรือเปล่า พระเอกบอกว่าปัญหาใหญ่เลยล่ะ เพราะได้ยินจากคนอื่นมาว่าภรรยาของผมแต่งงานกับสามีที่ไม่ค่อยดี เพราะดันแต่งงานกับลูกชายของศัตรูที่ฆ่าพ่อของเธอ พ่อบอกว่าน่าเศร้านะแบบนั้นแกจะบอกว่าฉันเป็นศัตรูของพ่อเจียงลี่หรอ พระเอกบอกว่าเจียงลี่ก็คือโจเฉียน พ่อดีใจมากที่นางเอกเป็นลูกสาวของหัวหน้าโจ แต่ก็แปลกใจที่พระเอกบอกว่าเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ พร้อมกับถามว่าคนที่พูดคือชิวจินหูใช่ไหม พ่อด่าว่าชิวจินหูนั่นแหละสารเลว และถามพระเอกว่าพ่อดูเหมือนคนที่หักหลังพี่ชายได้หรอ พระเอกตอบว่าใช่ พ่อก็สตันไปนิดนึงเพราะแม้แต่ลูกชายก็ยังไม่เชื่อ พระเอกบอกว่าแต่ยังไงเจียงลี่ก็คิดแบบนั้นแล้ว และหาว่าพ่อเป็นคนไร้ยางอายที่ครอบครองตำแหน่งของพ่อของเธอ ยักยอกทรัพย์สินของครอบครัวเธอด้วย พ่อถามว่าเธอจะหย่ากับแกเพราะเหตุผลนี้หรอ พระเอกบอกว่าไม่ใช่แต่เธอพยายามฆ่าคุณ พ่อก็ยังมีกระใจจะล้อเล่นว่างั้นก็ดีเพราะนิสัยอย่างแกแบบนี้ยากที่จะหาผู้หญิงคนไหนแต่งงานด้วยได้ พระเอกบอกพ่อเลิกล้อเล่นได้แล้ว พ่อบอกว่าไม่ได้ทรยศหัวหน้าโจ พระเอกถามว่าแล้วตอนนั้นออกจากแก๊งไปทำไม พ่อบอกว่าแค่ต้องการพักสักระยะ แต่ใครจะไปคิดว่าลูกปืนจะชี้มาทางที่ตัวเอง พระเอกบ่นว่าปืนของเจียงลี่ก็ชี้มาที่ผมด้วย พ่อจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ชิวจินหูจะเข้าร่วมแก๊ง หัวหน้าโจเคยฟังทุกอย่างที่พ่อพูด แต่พอชิวจินหูเข้ามาหัวหน้าโจก็เปลี่ยนไปเหมือนคนบ้า ต้องการติดตามเขาไปขายฝิ่นดิบ ฉันไม่เห็นด้วยผิดหรอพระเอกบอกว่าไม่ผิด พ่อถึงกับบอกว่านี่เป็นประโยคที่กตัญญูที่สุดที่เคยได้ยินจากพระเอก แล้วพ่อก็รับรู้ได้ว่ามีคนแอบตามพระเอกมา บ่นพระเอกว่าเป็นแค่มือสมัครเล่นเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ แล้วก็บอกให้คนข้างนอกเข้ามาได้แล้ว เนกหยิบปืนออกมาและพุ่งเป้าไปที่พ่อพระเอก พระเอกขอให้เก็บก่อนเพราะมันอันตรายแต่นางเอกก็ไม่ฟัง พ่อบ่นว่าครั้งแรกที่เจอลูกสะใภ้ไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ไม่สุภาพเอาซะเลย แล้วก็ถามว่าได้ยินหมดแล้วใช่ไหมเรื่องที่คุยกัน พ่อพระเอกยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อนางเอก บอกให้เธอวางปืนลงก่อนแล้วมานั่งจิบชากันดีกว่า แต่นางเอกก็ยังไม่เชื่อ พ่อพระเอกถามว่างั้นเชื่อคำพูดของชิวจินหูเหรอ พระเอกบอกพ่อเลิกพูดก่อนเพราะนางเอกถูกชิวจินหูฝังหัวความคิดแบบนี้มาหลายปีแล้วเธอยังยอมรับไม่ได้ นางเอกบอกให้พระเอกอย่ามาแก้ตัวแทนพ่อ แล้วก็บอกให้พ่อพระเอกไม่ต้องห่วงจะไม่ให้ลูกชายตายแทนพ่อหรอก แค่จะทำเหมือนกับที่คุณทำกับครอบครัวฉันในตอนนั้น พ่อจึงได้บอกว่าถ้าคิดจะฆ่าเขาก็ฆ่าเร็วๆยังจะรออะไรอีก ไม่งั้นจะช่วยเองแล้วพ่อก็หยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่พระเอก นางเอกเอาตัวปกป้องพระเอกเอาไว้ พ่อยิงปืนแต่ปืนไม่มีลูกแล้วก็แกล้งบอกว่าลืมใส่เอาไว้ ซึ่งพ่อแกล้งทำเท่านั้นเพื่อลองใจนางเอก พระเอกยิ้มออกมาและเข้าไปกอดนางเอกเอาไว้ พ่อพระเอกชวนนางเอกมาคุยกันดีๆและขอคุยกับนางเอกคนเดียว หลังจากนั้นพ่อพระเอกเอาของที่ระลึกของพ่อนางเอกออกมาให้ดู พร้อมกับบอกว่านี่เป็นเหตุผลที่ต้องไปขโมยสิ่งนี้กลับมา นอกจากนี้ยังมีรายได้จากแก๊งประจันตลอดหลายปีที่ผ่านมา แล้วก็มอบของพวกนี้กับนางเอก นางเอกถามว่านี่ต้องการชดเชยความผิดที่มีต่อพ่อของเธอใช่หรือเปล่า พ่อพระเอกบอกว่าได้แก้แค้นแทนพ่อนางเอกไปนานแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การชดเชยแต่เป็นมรดก หลังจากนั้นพ่อพระเอกก็ไออย่างหนักจนอาการป่วยกำเริบ พระเอกรีบพาพ่อมานอนพัก พ่อบอกว่าก่อนตายได้เจอหลานถึงตายก็ไม่เสียใจแล้ว พระเอกบอกให้พ่ออยู่ต่อไปและบ่นว่าป่วยทำไมไม่บอก พ่อบอกว่าชีวิตบนโลกก็แค่ยืมเขามาใช้ถึงเวลาใช้คืนแล้ว จากนั้นถามนางเอกว่าตั้งแต่กลับจากฉงชิงได้เจอชิวจินหูบ้างไหม นางเอกบอกว่าไม่เคย พ่อบอกว่าพ่อชิวจินหูตายนานแล้วและเป็นคนฆ่าเขาเอง เขาสมคบคิดกับหัวหน้าโจเพื่อลักลอบขนยาสูบพวกเขาติดกับดัก ชิวจินหูจับตัวเธอเอาไว้เพื่อแบล็กเมย์พ่อของเธอและปล่อยให้เขาออกไปก่อน ตอนที่มาถึงก็พบว่ามันสายไปแล้วพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว ชิวจินหูกำจัดความโกรธแค้นทรยศแก๊งประจันและก่อตั้งแก๊งพยัคฆ์ทองคำ เมื่อถึงเวลาก็กลับมายึดแก๊งประจันคืนทำให้ตกอยู่ในความวุ่นวาย เสียใจมาตลอดที่ตามหาตัวเธอไม่เจอแต่ตอนนี้สบายใจได้แล้ว และสามารถไปพบพ่อของเธอได้แล้ว พระเอกร้องไห้และบอกพ่อเลิกพูดพ่อจะต้องไม่เป็นไร พ่อส่งต่อแก๊งประจันให้นางเอกและพระเอกดูแลต่อบอกว่าวางใจแล้วจากนั้นก็สิ้นใจจากไป พระเอกร้องไห้เสียใจกับการจากไปของพ่อโดยมีนางเอกคอยปลอบใจ ต่อมาพระเอกสงสัยว่าในเมื่อชิวจินหูตายไปแล้วใครขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งพยัคฆ์ทองคำและคอยส่งข้อความลับให้กับนางเอก นางเอกบอกว่ารู้แล้วว่าเป็นใครและจะไปจัดการเองบอกให้พระเอกรอเธออยู่ที่บ้าน นางเอกออกไปพบเสี่ยวซีและถามว่าทำไมต้องโกหกฉันมาตั้งนานมีความสุขมากหรอ เสี่ยวซีบอกว่าเขาเสียใจมากที่ให้นางเอกแต่งงานกับพระเอก และขอให้เธอหย่ากับพระเอกและมาแต่งงานกับเขา พระเอกพาคนแก๊งประจันเข้ามาช่วยนางเอกด้วยพร้อมกับถามว่านายคิดจะขโมยผู้หญิงของฉันหรอ เสี่ยวซีสั่งให้ลูกน้องเข้าโจมตีทั้งสองแก๊งเข้าต่อสู้กัน ในขณะที่พระเอกจูบอย่างดูดดื่มสุดฟินอยู่กับนางเอกซะงั้นไม่สนใจอะไรแล้ว แม่หัวหน้าแบบนี้ก็มีด้วยถ้าไม่ติดว่าหล่อเนี่ยไม่น่าเข้าแก๊งเลยนะ แล้วเรื่องราวของซีรีส์ก็จบลง สุดท้ายแล้วนางเอกก็รู้ความจริงในอดีตที่เข้าใจผิดมานานและความรักแสนหวานก็ยังคงหวานชื่นเหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า